สวัสดีครับ คลิปนี้จะมารีวิวกล้องวงจรปิดนะครับ รุ่นนี้เป็นของ Vstacam นะครับ โมเดล ซี เอส หกหนึ่งศูนย์ คิว นะครับ รุ่นนี้เป็นกล้อง Wi-Fi ภายนอกนะครับ อ่ะ เรามาดูกล้องนะครับ ก็จะเป็น body นะครับ ทรงแบบโดมแบบนี้ นะครับ อ่ะ กล้องรุ่นนี้นะครับ ความคมชัดจะอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็มีไฟอินฟราเรดไฟ แอล อี ดี ให้นะครับ ก็จะมีทั้งหมดอย่างละ หก ดวงนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ อ่ะ ตรงนี้เป็น พี ไอ อาร์ Sensor นะครับผม อ่ะ ส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็นภายนอกกันแดดกันฝนหมุนได้นะครับ สามร้อยห้าสิบห้า องศาก้มเงยอยู่ที่ เก้าสิบ องศานะครับ ตรงนี้ต่อมานะครับ จะเป็นช่องใส่ Memory Card นะครับ เปิดมานะครับ ก็ จะมีตรงนี้นะครับ เมมที่เราจะใส่ไปให้แล้วนะครับ เป็น สามสิบสอง จิกนะครับ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่ม รีเซ็ตนะครับ ก็จะอยู่ภายในกล้องด้วยนะครับ ก็จะมี สอง จุดนะครับ ก็คืออยู่ด้านในแล้วก็ปลายสายนะครับ ปลายสายก็จะมีปุ่ม รีเซ็ตให้ตรงนี้นะครับ จะมีฝาปิด อ่า แล้วก็อีกสองช่องนะครับ ก็เป็นตรงนี้เสียบ อะแดปเตอร์ power นะครับ แล้วก็เสียบสายแลนนะครับ อ่ะ โอเค ต่อมานะครับ ตรงนี้เป็นลำโพงนะครับ อ่ะ มีไมค์ลำโพงในตัวนะครับ สามารถสนทนาโต้ตอบผ่านแอปได้เลย ตรงนี้เป็น บาร์โค้ด ไอ ดี นะครับ ตรงนี้ก็จะมีสองเสานะครับ เป็นสัญญาณนะครับ ตรงนี้จะเป็นไฟ ไฟไซเรนนะครับ ก็จะเป็นไฟกระพริบสีน้ำเงินสีแดงนะครับ อ่ะ ก็จะมีขายึดมาให้นะครับ ตรงนี้ อุปกรณ์นะครับ ก็จะมีนี่นะครับ เป็น Memory Card ที่แถมให้นะครับ เป็น SanDisk สามสิบสอง จิกนะครับ จะใส่ไปให้ในกล้องแล้วนะครับ ก็จะมีพวก ฮุกน็อตนะครับ ใส่ อ่า เป็นล็อก ล็อกแลนแบบนี้ มีซากุไรให้นะครับ ตัวเล็ก แล้วก็อะแดปเตอร์ สิบสอง โวลต์นะครับ หนึ่งตัว ขายึด นะครับ ขายึดหนึ่งอัน แล้วก็เป็น สติ๊กเกอร์นะครับ แล้วก็คู่มือการใช้งานนะครับ ส่วนสา อ่า เสาอย่างเงี้ยนะครับ ก็ อ่า เดี๋ยวมาใส่ให้ดูเลยนะครับ ตรงนี้เราก็เอาสายนะครับ เข้าไปก่อนนะครับ ใส่เข้าไปให้สุดนะครับ ตรงนี้นะครับ สับเสียบเข้าไปแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีน็อตให้ไปนะครับ ก็ สามารถใส่ตรงนี้นะครับ มีรูให้นะครับ ก็ยึด เพื่อให้แน่นขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็ นำไปสาม อ่า สามารถนำไปติดตั้งได้เลยนะครับ โอเค อ่า ต่อมานะครับ จะมาแนะนำแอปที่ใช้งานนะครับ แอปที่ใช้งานก็คือแอป OCampo นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ สามารถโหลดได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับ อ่า พิมพ์ตามนี้ได้เลยนะครับ OCampo เมื่อเจอแล้วกดเปิดแอปนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ แอปจะเด้งมาก่อนนะครับ ก็คือให้เราลงทะเบียนนะครับ ก็จะมีคลิปแนะนำการลงทะเบียนนะครับ ก็ สอบถามมาได้นะครับ อ่ะ โอเค เมื่อลงทะเบียนเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเจอหน้านี้เป็นหน้าหลักนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเพิ่มกล้องนะครับ โอเค เดี๋ยวต่อมานะครับ ผมจะแนะนำวิธีการเชื่อมต่อนะครับ นำอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับ มาเสียบกับสายที่กล้องได้เลย เสียบปลั๊กสักครู่นะครับ จากนั้นรอสักครู่นะครับ เมื่อเสียบปลั๊กนะครับ กล้องเขาก็จะหมุนแบบนี้ก่อนนะครับ รอจนกว่ากล้องจะพูดเสร็จนะครับ
T F card detection normal. Please use app to configure Wi-Fi.
โอเคนะครับ เมื่อกล้องหมุนเสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาที่แอปนะครับ ตรงนี้นะครับ เราสามารถกดเพิ่มตรงนี้ได้ หรือว่าบวกมุมบนนะครับ ได้เหมือนกันนะครับ จากนั้นนะครับ
Powered on the device,
หน้านี้
Please use app to configure Wi-Fi.
scan the Q R code on the device.
มองมาหน้านี้แล้วนะครับ ให้เรากดคำว่ากล้อง Wi-Fi ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะ ครับ
Please turn on the power switch of the device, press and hold the reset button.
กดติ๊กถูกตรงนี้ ก่อนนะ ครับ กดต่อไป
Select the Wi-Fi network you want to connect to.
ตรงนี้เป็น Wi-Fi นะครับเราเช็ค
Please check whether the device supports five G Wi-Fi.
รหัสผ่านให้ถูกต้องนะครับ จากนั้นกดต่อไปได้เลย ยืนยันรหัสผ่านนะครับ
Point the Q R code on your phone at the device lens and keep it fifteen to thirty centimeters away until the device makes a beep sound or the
จะขึ้น บาร์โค้ดมานะครับ บาร์โค้ด นี้นะครับให้นำ ไปส่องกับกล้องนะครับ แบบนี้ เมื่อ สแกน
Please use
indicator light
โดนนะ
app to
stays on.
ครับเขาจะมีเสียง
configure Wi-Fi.
ปี๊บดังขึ้นมานะครับ จากนั้น
Wireless is connecting, please wait.
รอ กล้องเชื่อมต่อนะครับ หน้านี้ รอจนกว่ากล้องจะเชื่อมเสร็จนะครับ
Wireless connection succeeded.
พอเชื่อมได้แล้วนะครับ หน้านี้ก็คือผูกอุปกรณ์นะครับ เขาจะให้ตั้งชื่อนะครับ สามารถเลือกจากตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือว่ากดในช่องนะครับ เพื่อพิมพ์ได้เลยนะครับ เราสามารถตั้งชื่อกล้องได้นะครับ อ่ะ ประตูหน้าออฟฟิศอย่างเงี้ยครับ อ่ะ เมื่อเลือกได้แล้วนะครับ กดเริ่มต้นใช้งาน รอผูกสักครู่นะครับ อ่ะ ขั้นตอนนี้นะครับ กดต่อไป ขั้นตอนทดสอบสัญญาณนะครับ ก็จะมีภาพขึ้นมานะครับ แล้วก็สัญญาณแรงแบบนี้ให้กดเสร็จ สิ้นตรงนี้นะครับ ถ้าสัญญาณอ่อนนะครับ เราลองกดลองใหม่นะครับ จากนั้นกดเสร็จสิ้นได้เลย ขั้นตอนนี้นะครับ ให้เรากดเริ่มต้นใช้งานได้เลย ปึ๊บ ก็จะมีกล้องขึ้นมาหนึ่งตัวนะครับ ตรงนี้นะครับ จะมีชื่อบอกนะครับ ก็คือ Office สถานะออนไลน์นะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์ Wi-Fi ขึ้นให้แบบนี้นะครับ กดดูกล้องได้เลยนะครับ ทีนี้กล้องก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ นี่แบบนี้ นี่นะครับ เราสามารถดูกล้องได้แล้วนะครับ แล้วก็สามารถนำกล้องนะครับ ไปติดตั้งได้เลยนะครับ สามารถถอดปลั๊ก ออกไปได้เลยนะครับ เมื่อเราเสียบปลั๊กแล้วก็กล้องเขาจะเชื่อมให้อัตโนมัตินั่นเองนะครับ ส่วนฟังก์ชันการใช้งานตรงนี้นะครับ ก็จะมาบอกเบื้องต้นคร่าวๆแล้วกันนะครับ เมื่อกดตรงนี้นะครับ จะเป็นฟังก์ชันสั่งหมุนนะครับ เราสามารถสั่งหมุนกล้องได้นะครับ ก้มเงยแบบนี้ได้เลยนะครับ ซ้ายขวา สามารถสั่งจากแอปได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับก็คือ โหมด สัญญาณไฟก่อนแล้วกันนะครับ สัญญาณ เสียงไซเรนตรงนี้เราสามารถเปิด เราสามารถเปิดเองก็ได้นะครับ หรือว่าเราตั้งเป็นตรวจจับกันขโมยก็ได้นะครับ ต่อมาตรงนี้ไฟสี แดงสีฟ้าก็คือ ไฟไซเรนนะครับ กลางคืนแบบนี้ก็จะเห็นชัดนะครับ สามารถเปิดได้นะครับ พร้อมกับการขโมยนะครับ ส่วนแสงแสงสีขาวตรงนี้ ก็จะเป็นไฟส่องสว่างหน้ากล้องแบบนี้นะครับ ปิดก็กดปิดได้เลยนะครับ ส่วนอินฟราเรดนะครับ เดี๋ยวผมจะ เอามือปิดไว้แบบนี้ก่อน ไฟอินฟราเรดทำงานนะครับ จะมีสีแดงขึ้นตรงนี้ ภาพที่เห็นก็จะเป็นขาวดำนะครับ เมื่อมีแสงมากพอนะครับ เขาก็จะตัดมาเป็นภาพสีให้อัตโนมัติ ส่วนฟังก์ชันตรงนี้นะครับ ก็คือการถ่ายภาพหน้าจอ ถ่ายวิดีโอหน้าจอนะครับ หมวดแสงตรงนี้เราก็สามารถปรับได้ ติดตามร่างกายมนุษย์นะครับ กรอบใบหน้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวก เอ ไอ ตรวจจับนะครับ การเคลื่อนไหว แบบนี้เราก็สามารถเปิดใช้งานได้นะครับ ตรงนี้นะครับ พลิกบนล่างเราก็สามารถกดได้นะครับ คือการพลิกกลับหน้าจอนะครับ ถ้าใครติดกลับหัวนะครับ กดได้แบบนี้เลย โอเค ต่อมาเป็น ฟังก์ชัน ไมค์ลำโพงนะครับ ถ้าเราอยากพูดนะครับ เรากดตรงนี้ รูปไมค์ให้เป็นสีฟ้า เราก็พูดไปเลย ฮัลโหลครับ ฮัลโหล ฮัลโหล เสียงก็จะไปที่กล้อง เสียงก็จะออกที่กล้องนะครับ ถ้าอยากฟังคน ที่กล้องพูดกลับมานะครับ ให้เรากดเปิดลำโพงตรงนี้นะครับ ให้เป็นสี ก็จะมีเสียงกลับมา ฮัลโหลครับ เนี่ย ออกจากมือถือเรานะครับ ถ้าใกล้กันนะครับ เขาก็จะสะท้อนเหมือนเมื่อกี้นะครับ แบบนี้นะครับ ไมค์ลำโพงในตัวนะครับ สามารถพูดคุยโต้ตอบผ่าน แอปได้เลยนะครับ ส่วนตัว H ตรงนี้นะครับ ก็คือ ความคมชัดนะครับ สามารถเลื่อนเลือกปรับได้นะครับ อ่า โอเค ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการดูย้อนหลังนะครับ อ่า ลูกค้าสามารถกดตรงนี้ได้เลยนะครับ ดูย้อนหลัง ปึ๊บ อ่า จะมีไฟล์ขึ้นมาให้แบบนี้ นะครับ ก็จะมีเวลาบอกนะครับ ถ้าใครอยากดูย้อนหลังวันอื่นๆนะครับ ให้เรากดมาที่รูปปฏิทินตรงนี้นะครับ ขออภัยนะครับ กดไปที่รูปปฏิทิน เราสามารถเลือกได้นะครับ วันเวลาย้อนหลัง จะขึ้นแบบนี้นะครับ ก็สามารถปัดเลือกเป็นเดือน ถัดไปได้แบบนี้นะครับ ก็จะมีมีการบันทึกก็จะมีจุดให้แบบนี้ โอเค ถ้าดาวน์โหลดนะครับ เราก็สามารถเลือกไฟล์นั้นนะครับ แล้วเราก็กดดาวน์โหลดจากตรงนี้ได้เลยนะครับ จะมีลูกศรขึ้นให้นะครับ ก็คือการดาวน์โหลด โอเค การใช้งานเบื้องต้นนะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ฟังก์ชันเบื้องต้นเลยนะครับ ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจนะครับ สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น ทู อ่า โฟร์ เค นะครับ เป็น แปด ล้านพิกเซลนะครับ อ่า รุ่นนี้ โอเคนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ